ครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ 21 SEEKER ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับกล่อง P โอเดนย่านะครับ รอมา 3 เดือนนะครับ ของมาแล้วครับ แกะเรียบร้อยนะครับ กล่องหนึ่งนะครับ499 บาทนะครับ รวมส่ง 40 บาทนะครับ บวกเพิ่มไปอีกนะครับ <laughs> ได้ ก่อนนี้ครับหน้าตากล่องประมาณนี้ครับ พอเปิดออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีของนะครับ เป็นขนม 1 ห่อนะครับ แล้วก็เป็นกล่อง thank you box นะครับเพื่อนๆนะครับ ครับพอเปิดมาก็นะครับจะมีแบบของเป็นของพวกของแถมนะครับ เป็นพวกโปเกมอนพวกคิตตี้นะครับเขาจะแถมมาให้เรานะครับ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นการ์ดนะครับ จะเป็นการ์ดกระจกนะครับ ซึ่งเป็นความพิเศษของนี่ครับสมมติยกตัวอย่างครับการ์ดกระจกจะอยู่เขาจะใส่มาในนี้นะครับนี่ครับตัวอย่างครับ จะเป็นการ์ดทองเลยครับ อันนี้เบอร์100จะเป็นการ์ดทองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ธรรมดานะครับ จะมีการ์ดทองใบเดียวครับเป็นเบอร์100แล้วก็โกคูนะครับโกคูก็จะเป็นเบอร์นี่ครับ ครับตัวอย่างผมเปิดได้มาครับ เป็นเบอร์35นะครับ เป็นการ์ดทองนะครับ กระจก เขาก็จะสุ่มมานะครับในกล่องนี้นะครับ1ใบนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับ กล่องนี้จะไม่มีการ์ดนะครับ จะมีเป็นซองนะครับพูดนะซองอันนี้มาให้มา2อันนะครับ ก็อยู่ในนี้แทนนะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดในกล่อง thank you box นะครับ ก็จะมีซองนี้อันเดียวนะครับ ซึ่งซองนี้จะมีการ์ดใส่ให้5ใบนะครับ แล้วแต่ที่เราพีมาก็จะมีเซต A เซต B เซต A คือเป็นฝ่ายดีครับเซต B เป็นฝ่ายร้ายนะครับ ก็จะนี่ครับจะเป็นจะมีปฏิทินมาให้นะครับ ทาโกะซังนะครับ ปฏิทิน ก็สวยงามครับ เนื้อมันอย่างดีครับกระดาษอย่างดี แล้วก็จะเป็นโปรโมทเป็นใบโปรโมทการ์ดนะครับ โอเดนย่าพาร์ทที่8นี่ครับเป็น run number นะครับ นี่ครับสวยงามครับโกคูเป็นโกคูอันนี้เป็นเชนลอนนะครับ run number ไปครับ129แบบครับโกคูนะครับฟรีเซอร์นะครับ แล้วก็ฟรีเซอร์ร่างสุดท้ายนะครับ โกฮังนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเขาก็จะแพ็คมาให้อย่างดีเลยครับอ๋อแล้วก็มีอีกอันนะครับโกคูซุปเปอร์ไซย่านะครับ ครับผมแถมก็จะไม่เหมือนกันนะครับกันมาก็จะเป็นสมุดนะครับ กล่องหนึ่งก็จะมีสมุดมาให้นะครับมีสมุดเก็บการ์ดนะครับ อันนี้จะเป็นเซต B นะครับลายนี้นะครับเซต B ทาโกะซังนะครับ เนื้อดีมากครับซีลอย่างทำอย่างดีเลยครับ นี่ครับครบรอบ30 ปีโอเดนย่านะครับ นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้เซต B อันนี้จะเป็นเซต A นะครับ แล้วแต่คนสั่งมาครับ หน้าหลังครับด้านหน้า สวยงามครับเปิดออกมาก็นะครับใส่การ์ดได้ครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ ดีมากครับ ไม่หลุดโฮโลแกรมนะครับ การันตีไม่หลุดโฮโลแกรมนะครับ นี่ครับผมมาใส่ไว้นะครับ ขอรีวิวหน่อยนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ผมสั่งมา6ชุดนะครับ ก็จะได้แน่ๆครับ ก็จะเป็นนี่เป็นฝ่ายดีนะครับ ก็จะฝ่ายดีก็จะมีเป็นโกคูนะครับ คูริลินนะครับ ผู้เฒ่าเต่าครับ แล้วก็หยำฉา แล้วก็โกฮังนะครับ นี่ครับ ผมสั่งมา6ชุดนะครับ ก็จะได้แบบนี้แน่ๆครับ 5ใบใช่ไหมผมก็6ชุดก่อนนี้ครับ อย่างละ6นะครับ ส่วนตัวร้ายครับ ผมก็สั่งมา6ชุดเหมือนกันครับ เป็นเซต B นะครับ ก็จะเป็นกินยูนะครับ นี่ครับ จะเป็นการ์ดทองครับ กินยูที่ผมบอกนะครับ สวยงามนะครับ ลายโฮโลแกรมนะครับ สวยงามมากครับ ยุคเก่าครับ ลายโฮโลแกรมยุคเก่านะครับ กูโดนะครับ รูเทอร์นะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ดีคูมนะครับ สวยงามครับ มันก็พอดีครับ ผมสั่งมา6กล่องก็ใส่ได้พอดี สวย เก็บสวยๆเลยครับ ซื้อมาเก็บนะ ลุ้น SR ผมไม่ได้นะครับ จี๊ดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใส่ได้ จะใส่หน้าหลัง หลายการหน้าหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบผมก็ใส่ด้านเดียวเลยครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการ์ดกระจกนะครับ ตัวอย่างผมก็ได้มาคู่กันเลยครับ โอ้โห สวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก นี่ครับ พวก นี่ก็ได้มา2ใบนะครับ การ์ดทอง สวยงาม คุ้มค่าครับ นะครับ กระจก ถือการันตีกระจกทุกใบนะครับ นี่ครับ ก็จะมีซ้ำบ้างครับ เดี๋ยวหาแลกเอาครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ครับ สวยงามครับ คุ้มค่า การรอคอย โอเดนย่า 3 เดือนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ